ประวัติคติธรรมและปฏิปทา ของพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่สาม ใจบุญ ใจบาป หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าไว้ว่า จิตเวลามันมืด มันก็ให้ยินดีกับความมืด กิเลสเข้าตรงไหนก็กล่อมใจให้หลงตามได้ทั้งหมด ขี้เกียจโมโหโทโส รักชังกล่อมใจได้ทั้งนั้น ส่วนทางดีมันจะไม่กล่อมให้ไป มีแต่กล่อมให้ไปในทางนรกแต่มนุษย์ไม่เข็ดหลาบในการถูกกิเลสกล่อมล่อลวง ตอนที่เราเป็นเด็กผู้ใหญ่เขาตัดต้นมะอึกเป็นต้นไม้พุ่มมีหนามกอใหญ่ๆทิ้งไว้ข้างทาง เราเป็นเด็กเล็กๆมันก็คิดสนุกจึงไปลากเอากิ่งไม้มะอึกที่มีหนามมาขวางทางเดินของคนเอาไว้ มึงจะทำอะไรนี่เพื่อนรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันถามขึ้น เราก็ตอบว่าเอามาขวางทางคนเดินนะสิ มึงจะเอามาหาพ่อมึงอะไร มึงไม่รู้จักหรือว่าไม้มันมีหนาม มันกีดขวางทางเดินของคน รู้แต่กูจะทำ คนเขาเดินมาเขาจะด่าก็ช่างหัวเขากูสนุกของกู ไอเราก็ตอบเขาว่าอย่างนั้นคิดดูสิประสาเด็กๆของเรามึงเอาออกไปเดี๋ยวนี้หนุ่มรุ่นพี่เขาขู่เราให้เอาออกนะ ในที่สุดเราก็เป็นผู้เอาออกเรายังจำได้ไม่ลืม เราไปด้วยกันกับเขาคนโตเขารู้เรื่องเด็กไม่รู้เรื่องจึงทำอย่างนั้น จิตใจของคนมันเป็นขั้นเป็นขั้น เวลาออกไปบวชก็เริ่มเปลี่ยนธรรมะเริ่มเข้าสู่ใจ ตอนเป็นฆราวาสญาติโยมเขาเหมือนเรา เราเหมือนเขาไม่นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ หนักเบาอะไรอะไรก็ไม่นึกถึงมันดิ้นไปตามกิเลส ที่เป็นนิสัยดั้งเดิมของตัวมันเอง นี่นิสัยของมันเองก็คือนิสัยกิเลสนั่นแหละ ตอนที่เราเป็นเด็กใจมันดีดมันดิ้นเลยขอบเขตของเด็กย่อมไม่น่าดู ตอนเด็กไปทางหนึ่งแล้วพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะไปทางไหน ตอนเป็นเด็กอายุหกปีพี่ชายอายุ เจ็ดถึงแปด ปีอยู่ที่บ้านตาดไปขโมยอ้อยเข้ามากินเราจำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง วันหนึ่ง เดินผ่านออกไปทางบ่อน้ำแล้วก็ต่อไปยังทุ่งนาผ่านสวนอ้อยแม่ป้าฝ้าย มันอยู่ข้างๆทางอ้อยก็ลำใหญ่น่ากินเสียเหลือเกิน เราจึงชวนพี่ชายว่าพี่พี่ขโมยอ้อยเข้าไปกินกันเถอะ จึงพากันลอดรั้วเข้าไปขโมยตัดอ้อยแม่ป้าฝ้าย ดึงกระชากลากออกมาคนละลำป้าฝ้ายกับเราเป็นญาติกัน แกเป็นสาวสวยงามมากผิวขาวเหมือนฝ้ายคนเขาจึงเรียกแม่ป้าฝ้าย แกมีกิริยานิ่มนวลแกมาเจอกับเด็กอย่างเราคือเด็กหัวขโมยนี้อีกด้วย ขณะที่เรากับพี่กำลังกุลีกุจอรอดรั้วกลับออกมา แกก็มาพบเข้าพอดีจึงถามขึ้นว่าเด็กเหล่านี้สูทำไมมาขโมยอ้อยกูล่ะ แกพูดแล้วก็อมยิ้มเพราะเรายังเป็นเด็กเกินไปที่แกจะถือสีถือสา เราก็ตอบไปแบบโวหารเด็กโวหารโจรว่า ผมไม่ได้ขโมยอ้อยป้านะ ผมเดินผ่านมาผ่านไป ผมเห็นอ้อยผมก็อยากกินอ้อยมากจึงให้พี่ชายเข้าไปตัดอ้อยตัดแล้วจะแบกไปบอกป้าแล้วจึงจะกลับไปบ้านกันเผอิญป้าผ่านมาพอดีถ้าอย่างนั้นป้าก็เอาคืนไปเสียเถอะโอ้ยกูไม่เอาละสูตัดมาแล้วสูก็เอาไปกินเสียป้าพูดใจดีอย่างนั้นเรากับพี่ยิ้มแต้มเลยพอกลับไปบ้านก็ไปอวดโยมตาละสิว่าได้ไปขโมยอ้อยป้าฝ้ายกับพี่ชาย โยมตาได้ทราบดังนั้นวันต่อมาก็เดินด้อมไปหาป้าฝ้ายไปบ้านเขาก็เพราะกลัวหลานของตัวจะเสียคน ถ้าส่งเสริมเดี๋ยวหลานมันจะกลายเป็นหัวขโมย เพราะฉะนั้นโยมตาจึงไปบอกเขาว่าเด็กเหล่านั้นมันไปขโมยอ้อยสู่เมื่อวานนี้สู่รู้ไหม แม่ป้าฝ้ายตอบว่ารู้แต่พวกเด็กเขาไม่ได้ขโมยนะนะเขาบอกว่าเขาหิวอ้อยมากเขาตัดอ้อยแล้วจะแบกมาขอที่บ้านนี้ก่อนแล้วพวกเด็กถึงจะไปบ้านเขา โยมตาก็ว่าพวกเด็กมันขโมยอ้อยสูสูรู้ไม่ทันมัน มันพูดกับกูชัดเจนแล้วว่ามันขโมยมันโกหกสู ทางฝ่ายแม่ป้าฝ้ายแกก็ไม่ถือสานะแกบอกว่าโอ๊ยช่างหัวมันเถอะประสาเด็ก ฝ่ายโยมตาได้เอาเรื่องขโมยอ้อยนี้มาขู่ดัดนิสัยเราด้วยเสียงแข็งๆโดยแกล้งบอกพวกญาติๆว่าพวกสูไปหาเครื่องอาหารมาบริโภคใส่พกใส่ห่อไว้ให้เด็กสองตัวนี่สิเดี๋ยวตำรวจเขาจะมาจับมันมัดไปติดคุกเพราะมันไปขโมยอ้อยเข้ามา เราได้ฟังดังนั้นเกิดความกลัวจึงวิ่งร้องห่มร้องไห้กระโดดขึ้นไปหลบอยู่บนบ้านเข้าห้องปิดประตู พอเข้าไปซุกอยู่ในห้องก็คิดว่า อยู่ในห้องแคบๆนี้น่ะตำรวจเขายิ่งจะมาจับตัวไปได้โดยง่าย พอคิดได้อย่างนี้ทีนี้กระโดดลงบ้านฟาดวิ่งเตลิดเปิดเปิงลงกลางทุ่งนาหาที่หลบซ่อนตัว โยมตาดัดนิสัยสันดานกลัวเราจะเสียคนถ้าไปส่งเสริมแล้วเด็กจะเสียธรรมดานิสัยเราอย่างนี้ไม่มีมีตอนเดียวคือตอนหิวอ้อยเท่านั้นแหละหิวอ้อยเท่านั้นพาให้เป็นแล้วก็โกหกเขาเก่งด้วยนะบอกว่าตัวเองไม่ได้ขโมย นิสัยดั้งเดิมของเราอีกอันหนึ่งก็คือไม่กินของดิบมันเป็นเองไม่มีใครสอนของดิบกินไม่ได้พวกลาบพวกก้อยแม้ที่สุดปลาซิวตัวเล็กๆก็กินไม่ได้ กินของดิบได้แต่กุ้งแต่ต้องกุ้งตัวเล็กๆตัวใหญ่กินไม่ได้มันคาวเขาป่นกุ้งนี้กินได้ นอกนั้นปลาทรงปลาซิวกินไม่ได้เลย ทุกอย่างนี้เป็นเองอันนี้ไม่มีใครบอกมันเป็นนิสัยเองไม่มีใครสอนจนขนาดว่าโยมพ่อทดลองดูทุกอย่างอาเจียนออกมาต่อหน้าต่อตา วันหนึ่งโยมพ่อฆ่าไก่ป่าแล้วเอามาทำเป็นอาหาร ทำเป็นเหมือนป่นป่นน้ำเหลวๆเรากินดูพอกินลงไปเท่านั้นโอ้ยมันยังไงไม่รู้นะมันพุ่งเข้าไปข้างในอาเจียนแตกออกมาวันนั้นยุ่งกันใหญ่เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนโยมตาเห็นเช่นนั้นเกิดสงสารหลานได้ผูกแขนผูกมือเรียกขวัญให้สามครั้งสามหนจึงดีขึ้น ตอนที่เราเป็นเด็กผู้ใหญ่เขาพูดกันเป็นเชิงที่เล่นทีจริงอะไรทำนองนั้นคนหนึ่งเป็นคนใจบุญคนหนึ่งใจบาปชอบเข้าป่าเข้าเขาหายิงเนื้อยิงสัตว์หาจับปูจับปลาเป็นประจำอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา คนที่ใจบุญก็ชอบทำบุญทำทานวันพระวันเจ้าถ้าวัดใกล้บ้านไม่มีพระก็ไปทำบุญทำทานวัดอื่นในวันพระไม่เคยละเว้นทีนี้เวลาเขาจะไปวัดเขาก็เลยมาชวนเพื่อน เพื่อนเพื่อนวันนี้เราจะไปวัดไปด้วยกันไหมอุ้ย อุ้ยวันนี้กูไม่ไปแหละมึงไปวัดแล้วมึงได้บุญได้กุศล มึงไปสวรรค์แล้วมึงจะได้ไม่มาแย่งหาสัตว์หาฆ่าเนื้อฆ่าปลาฆ่าปูกับกู กูจะสนุกหาปูหาปลาไม่มีใครมาแย่งกับกู เวลาเขาตายแล้วเราก็ไปดู แกไปหาจับปูจับปลาที่ไหนไม่มีคนมาแย่งก็ไม่เห็นแกเลยนะแกไปทางไหนก็ไม่รู้ เราเป็นที่แน่ใจว่าคำพูดเช่นนี้จะดึงแกลงไปนรกโดยไม่ต้องสงสัยเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้คำเดียวเท่านั้นไม่มีสองเลยให้พากันระมัดระวัง นี่แหละท่านทั้งหลายถ้าใจมันหยาบมันนำวาจาออกมาอย่างนี้แล้วกระเทือน ทั้งทั้งที่เราเป็นเด็กนะทำไมมันจึงไม่ลืมสิ่งที่มันไม่ลืมไม่ลืมเลยนะคำพูดอย่างนี้เราได้ยินมาจริงๆเต็มหูเราเลย เราอุทานภายในใจว่าโอ๊ยผู้เฒ่าทำไมถึงพูดอย่างนี้หนอ ทั้งโลกเขารักบุญรักกุศลรักการให้ทานเอ๊ะทำไมแกจึงพูดอย่างนี้ได้ จะเป็นลักษณะคำพูดมันทีเล่นทีจริงก็ตามแต่มันก็ไม่น่าจะเอามาพูดคำพูดอย่างนั้นมันเป็นความเสียหาย คำพูดอย่างนี้อย่าให้เข้ามาใกล้มนุษย์เรามนุษย์เราซึ่งเป็นชาวพุทธเสียด้วยลูกศิษย์ตถาคตอย่าให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาเป็นของแปดเปื้อนภายในหัวใจ ตลอดถึงวาจาเป็นวาจาที่สกปรกลมปากที่สกปรกไปโดนหูใครเข้าล้างห้าวันก็ไม่สะอาด ลมปากชนิดนี้ให้พากันระมัดระวังและเวลามันเข้าไปในใจของเรานั่นน่ะมันยิ่งล้างไม่ออกถ้าไม่เอาจริงเอาจังให้พากันเข้าใจไว้นะ องค์พระหลวงตาได้เล่าชีวประวัติของท่านในวัยเด็กต่อไปอีกว่า เราเป็นลูกชาวนาพ่อแม่ทำไร่ทำนาไม่ได้พาซื้อพาขายอะไร จึงไม่ได้ชำนิชำนาญในเรื่องตลาดภาษิตภาษาสังคมต่างๆคือไม่ค่อยจะเข้าใจ พวกกันก็ต้องพูดภาษาชาวนาไปเลยคือเห็นคนเขามีลูกมีเมียก็คิดอยากจะได้ลูกได้เมียกับเขาซะบ้าง อันนี้พูดถึงนิสัยวาสนาก็น่าคิดอยู่มากนะพูดกันตามความเป็นจริง เรื่องความเคารพในพระศาสนาเลื่อมใสในพระในเณรนั้น เราเลื่อมใสมาโดยตลอดไปใส่บาตรแต่เด็กก็ไปกับผู้ใหญ่เวลาโตขึ้นมาความเลื่อมใสในพระศาสนาก็มีมากแต่กิเลสมันก็มากตามกัน เขามีลูกมีเมียก็คิดอยากจะได้ลูกได้เมียกับเขาแต่มันมีแปลกอยู่อันหนึ่งนะถ้าคิดจะเอาเมียทีไรมันปรากฏมีสิ่งมากีดมาขวางขวางจนได้ หรือแม้กระทั่งเราบวชแล้วก็ตามเถอะผู้หญิงที่เรารักกับพี่ชายเขาตามหาเราแต่ไม่พบกันเพราะเราออกเดินทางไปก่อนแล้ว นี่ถ้าได้พบกันมีหวังเราจะบวชมาจนทุกวันนี้ไม่ได้เป็นแน่แท้มันคงจะมัดคอติดกันไปเลย สกุลของเราถ้าพูดถึงแม้จะเป็นสกุลชาวนาก็ไม่ได้ต่ำต้อยนะจะเป็นอันดับหนึ่งในหมู่บ้านก็ไม่น่าจะผิด แต่ก่อนพ่อแม่ของเรามีเงินหลายหลายช่าง เงินช่างแต่ก่อนไม่ใช่เล็กน้อยเป็นเงินหมื่นหมื่นทุกวันนี้ มีเงินหลายช่างในครัวเรือนของเรา เราก็เคยพูดแล้วก็พูดเสียเถอะถ้าพูดถึงเรื่องฐานะทางบ้าน ก็ไม่ได้ต่ำต้อยฐานะของเราดีทุกอย่าง โยมตาของเรามีอะไรอะไรทุ่มให้ลูกสาวหมดเลย เงินเป็นช่างช่างช่างหนึ่งแปดสิบบาทเป็นเงินเหรียญนะ ทุ่มให้โยมแม่หมดเพราะมีลูกสาวคนเดียว แม่ก็รักษามาด้วยดี แม่เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ไม่เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายพ่อกับแม่เรามีเงินหลายช่าง และให้เห็นเฉพาะลูกชายสองคนเท่านั้น ลูกคนอื่นไม่ให้เห็นเลย ตกเดือนเมษายนพอถึงตรุษสงกรานต์ก็เอาเงินใส่ขันใหญ่ๆเอาออกมาให้ลูกดูลูกจะได้ส่งน้ำรู้กันแค่สองคนนอกนั้นไม่ให้มาเกี่ยวข้องเลย ทีนี้ตอนเราเริ่มเป็นหนุ่มมีตาคนหนึ่งมาเยี่ยมที่บ้านเพื่อน เราก็ได้พบกับเขา เพื่อนคนนั้นก็พูดว่าอยากจะบวชแกก็คงจะรำคาญพร้อมกับจับมือออกมาดูว่า ไหนไหนให้พ่อขอดูลายมือสักหน่อย จะบวชจริงๆเหรอโอ้ยจ้างก็ไม่ได้บวชนี่คู่ของมันติดอยู่นี่คนนี้บวชไม่ได้นะแกก็ว่าอย่างนั้น เราก็จิตใจคึกคักอยากจะถามบ้างเพราะกำลังอยากจะได้เมียเราไม่ได้หวังว่าจะบวชเลยพอเพื่อนคนนั้นออกเราก็เข้าให้แกดูลายมือให้ เออคนนี้เป็นคนที่จะได้บวชนะอยากได้เมียจ้างก็ไม่ได้สายบวชมันเต็มแล้วจะได้บวชในอีกไม่นาน เราฟังดังนั้นแล้วก็น่าซีดเพราะไม่อยากจะบวชเราอยากจะได้เมียยิ่งกว่าอยากจะบวชเสียอีก พูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนาเราก็เลื่อมใสอยู่แต่เวลานั้นมันอยากจะได้เมียมากกว่า เราถึงเคยพูดให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง พูดเพื่อเป็นคติเพราะเรามันมีนิสัยอันนี้พูดถึงนิสัยถ้าว่าดื้อมันดื้อจริงๆแต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าความดื้อที่ว่านี้เราไม่เคยทำใครให้เดือดร้อน หมายถึงว่าจิตนี้มันจริงจัง ถ้าสมมติไปในทางที่ชั่วขาดสะบั้นจริงๆเลย แต่ส่วนมากมันไม่ไปนะทางที่ชั่วไม่เอ็นไปเลยเช่นฉกเช่นลักไม่เคยเลย แม้แต่เพื่อนฝูงคนใดที่นิสัยไม่ดีเราไม่คบนะถึงคบก็ไม่นาน นั่นมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอยู่ในหัวใจนี้มันชอบคบกับพระกับอะไรไปตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือ เราเป็นคนชอบหัวเราะหัวเราะเก่งนะถ้าในพระธรรมวินัยห้ามพระหัวเราะเราก็คงบวชไม่ได้นี่ไม่มีห้ามไว้จึงบวชได้